พี่รัฐาอ่านกับบ่ถึกไอชิดแม่นบ่ <laughs> สงสัยอยากจะลักกาแฟอีกคดีหนึ่งมั้งวัฒนาอุ้ยใจเหรอครับใจเงี้ยเลยครับ <laughs> บ่ลักเหรอครับ โคราชชัดเจนครับผมขอบคุณครับเช้านี้หนาวบ่อ้ายหนาวครับผมหนาวหนาวแห้งอยู่ เมื่อเช้าขับรถมาหนาว <coughs> ธนันกร เพิ่นเขียนมาให้ว่าท่านจะก่อนนะครับ <coughs> ดูข่าวลุงตั้งแต่เมื่อคืนยังไม่ได้นอนเลยจากภูเก็ต ครับ ครับผม พี่นัททักแล้ว เอ้า โทรศัพท์ผมเล่นเอง เบิ่งหนังจีนอยู่ <laughs> ได้ยินเสียงหนังจีนปะ ผมจะได้ยินเสียงอย่างที่อยุธยาอากาศหนาวค่ะ เล่นเองเสียโทรศัพท์ก็เลย <laughs> จะรีวิวหยังให้เบิ่งมื้อนี้ว่าซั่นว่า <laughs> พระรามห้าครับผมเรียกรัฐา ก็ได้ชื่อเล่นอ๋อรัฐาบ่อ๋อ อายุเท่าไหร่ครับน้องรัฐาพวนนะน้องเสยจักน้องหรือพี่เด้อเด้อบาดนี่ <laughs> สวัสดีจ้าจากเยอรมันบ่ได้กดเวลา ได้กะบ่ ได้ได้ค่ะอีหยังบ่ได้บ่ได้ค่ะอีหยังก็เป็นหยังเนาะบัดนี้เนาะ หมอกหลาย เป็นหนาวอยู่หรอกครับผมเป็นแต่หนาวอยู่ครับผม ผีหลอกแอดว่าซั่นว่าฮะ บ่แม่นหนังญี่ปุ่นบ่เนาะหนังจีนลูกพี่ <laughs> หนังจีนครับหนังจีน <laughs> พี่ไอ้ที่เจ้ากันเลย <coughs> ตัดผมแนวซั่นว่า ไปเบิ่งโจมาจบ เอ่อเขาไปดูได้ขี่ยางว่าซั่นนะ เจ้าจะแม่น ดูนอกว่าซั่นว่า สวัสดีนิกนิกสวัสดีครับนิกสวัสดีเออ สวัสดีแอดเย็นบ่เช้านี่เย็นยุ่งนี่เสียงคือกล่อง นิก นิกมานี่โอ้เป็นนางอายุเป็นเพียงตัวเลขว่าซั่นว่าเย้ ลบลบผีหลอก <laughs> เล่นกับเพื่อนที่ลูกเออเล่นกับเพื่อนนะลูกนะ
อ่ะลุกมา
<laughs> บอกลุงบอกลุงก่อนดิโอ้ยนอนนอนกลางทางเลยบัดนี้
แล้วมีที่รักนะ เรียกที่รัก
หนังจีนกำลังภายในชอบดูเหมือนเราเลยใช่ครับ
ดำมาแล้วมึง
เมื่อกี้เรื่องอ่ามังกรทลายฟ้าผมเปิดทิ้งไว้ไง
อาบน้ำปะ แปรงฟันปะ
มองนอนนี่กันว่าแมนขอนแก่นสวัสดีครับผมสวัสดีครับ เจ้าดินนอนกลางถนนเลยโอ้ยรถมาเหยียบข้อตายแอดนะแม่เดี๋ยวติดจำทะเบียนให้เด้อ
เออ
<laughs> สวัสดีแอดชอบแอดพูดครับผมสวัสดีไลค์ให้จาก ยู เอส เอ รถทับเดอนิก <laughs> ทับทั้งนิกทับทั้งโดเหรอครับ <coughs> ทั้งโดทั้งนิกนะครับอะไร นิกเจ้าพ่อบ้านลุง ใช่ครับรถมาแล้วเฮ้ย
นี่ก็น้องจักรี
อ่าเพื่อนเพื่อนเขาเล่นด้วยกันครับ เพื่อนกัน Good morning อย่างนอกบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
จักกีว่าสันว่า How are you ว่าสันว่า สบายดี
สบายดี สวัสดีของ
Good morning.
เอาเอาคาบเหมือน <coughs> คาบเราบัดนี้เอา
Okay, thank you.
เอาแล้ว
<laughs> งับเราบัดนี้สวัสดีค่ะระวังรถมาเร็วๆนะลูกว่าสันว่า
สวัสดีค่ะคุณสุธี
<laughs> เอาเอาไล่คาบเกลียวแล้วบัดนี้ <laughs>
หยุดหยุดไปอยู่ อ่ะไปก่อน
บ่ไป <laughs> เด็กเอ้ยเด็กน้อยมานะสวัสดีอาชีพสวัสดีค่ะลูกเจ้าเห็นหยัง <laughs> เล่นกับเพื่อนครับลูกเล่นกับเพื่อน
เดี๋ยวต้อง
ฝนตกบ่อายบ่ตกครับ
สวัสดียามเช้านะคะ สวัสดีทุกท่าน
เดี๋ยวพี่เนี่ยรถมาหรอ
เขาจะเล่นด้วยกันทุกเช้าครับ เพื่อนกันเขาจะเล่นด้วยกันทุกเช้า
เห็นว่าผลมูนยางน้ำกลน
เห็นไหมไม่ยอมห่างเลยไปแล้วสวัสดีพ่อลูกนิกน่ารักจังมามามารักไกลแต่เสาเด้มาสันวะ <laughs> นิกน่ารักครับผมชอบเล่นจากกับกับจักกีครับ เขาชอบวิ่งไล่กันตอนเช้า <coughs> สวัสดีอาชิตน้องโดครับเขาเป็นเพื่อนกันครับนิกนิกกับโดครับ โดนิกโดนิกโดนิกอะไรประมาณเนี้ย
ไปเคลียร์ด้วยไปเคลียร์ด้วย เคลียร์ด้วย ไปเข้าไปอันนั้นหมด อ่ะเห็นว่าเกือบพูดนั่นไป
<laughs> อย่าอย่าเสียม
แล้วจะเอาแคนแล้วนี่เห็นเนี่ย
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
แดงหมดแล้วมือ ถึงแดง
รถมาโด
รถมาเออ
ว่าหลายเจ็บข้อได้แอดมาสันว่าน้องอยากกินน่ารักครับผม
พอแล้วพอแล้วไปไป
ไปไปผ้าลบผ้าลบรถผ้าลบรถ
ไปไปขอมา
ผ้ามูลบรถเฮ้ย
อ่ะไปพุ่นไปพุ่น
ลูกไส้ผ้ามูลบรถลูก <coughs> น้องบอกกินหอดบ้านบ่ ตอนแรกก็ขึ้นหอดนะครับ
วันนี้ลืมแล้ว
มาอยู่กับผมมันก็เลยบ่บ่หนีเมื่อเลยครับ ไก่บักขามบักฮุง ปู พริกหมอปลาหาลุงหาลุงลุงอยู่ใส่ลุง